มาเลยนำเตะซื้อมาให้กินที่นี่ แล้วในนั้นมีแอปเปิ้ลอยู่ลูกหนึ่ง
น้ำน้ำเปล่าออมอยู่ไหนอะ
แล้วนั่นน่ะวางอะไรถาดสีเงินวางอะไร
น้ำเปล่าออมไม่มีไม่มีใครฝากซื้อน้ำเปล่าไม่มีใครสั่ง
อ้าววันนั้นเขียน
ไม่สั่งแค่โค้กโอเลี้ยง
ไม่
แล้วก็น้ำชา
เขาเปลี่ยนแต่เราไม่เปลี่ยน เพราะเราบอกว่าก็ทิ้งไว้ที่นี่แหละ ให้เขากิน
แล้วนี่อะไรกระดาษชุดชุด
เอาไว้นะเดี๋ยวจัดการเองวางไว้นะแล้วที่ออกหนังสือพิมพ์ได้
อ้าว
ถ่ายรูปใครวะ
สงสัยจะช่วย
ใครถ่าย
หามุมวางไว้
ใจเฮียพาพาหมาไปอยู่ข้างๆตรงนู้นส้มสวยปะ
ได้แบบที่มันเป็นเบาๆเนี่ย
ลองจับดู
เนี่ยเนี่ย
เบา
เราเราเชิญเจ้าที่มาตรงนี้หน่อยไหม
ได้
ตรงร่มๆเราจะได้ใช้ประโยชน์
เอาเลย
นี่
แต่ว่าเราต้องวาดตรงเจ้าที่ใช่ไหมล่ะ
นี่เจ้าที่อยู่ตรงไหนก็ได้ เจ้าที่เป็นทุกที่
ไม่อยู่ตรงนี้แหละ
นี่แหละครับ เราจะได้มีพื้นที่ร่มๆพอ
แล้วทำไมต้องเอาไปใส่ไว้ตรงร่มๆเดี๋ยวไปตากแดด
อ๋อเป็นไก่โดนแดดแทนให้อย่างเงี้ย
เออ
จะได้อุ่นเป็นไก่ได้อุ่น
น้องฟ้า น้องฟ้ามายืนตรงข้างบนตรงนี้นะ
ถังขยะมาไหม
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะน้องฟ้าอย่าเพิ่งนะเดี๋ยวขอขอ
เจ้าที่